เสียงกรีดร้องโหยหวนของมารดาที่ต้องสูญเสียลูกสาววัย3 ขวบไปอย่างไม่มีวันกลับ นายบ้านและทุกคนรวมถึงแซวาที่วิ่งตามบิดาไป ภาพที่ปรากฏแก่สายตานั้นทำเอาทุกคนแทบจะเมินหน้าหนีด้วยความหดหู่ใจ ร่างกายเด็กน้อยแหลกเหลวราวกับเศษเนื้อพ่อเฒ่าเลาะแจสอบถามเด็กๆที่มาเล่นด้วยกันจึงได้ความว่า พวกข้าเล่นซ่อนแอบกันครั้งนี้ถึงตาละกาจะต้องเป็นคนหา พวกข้าก็เลยไปแอบกันละกาก็นับไป1 2 3พวกข้าก็วิ่งขึ้นไปแอบกันบนต้นไม้บ้างหลังต้นไม้บ้างแล้วอยู่ๆก็ได้มีตัวอะไรก็ไม่รู้วิ่งตะบึงมาตัวมันมีสีดำและใหญ่มากมีเขาด้วยมันวิ่งไปชนละกาแล้วก็เหยียบพวกข้าก็เลยวิ่งหนีกลับบ้านไปบอกพ่อแม่นี่แหละ แซวาก้มลงสำรวจรอยตีนเพชฌฆาตที่มันเหยียบย่ำร่างของเด็กน้อยที่วัยกำลังน่ารักสดใส มันเป็นรอยเท้ากีบขนาดใหญ่ถ้าไม่วัวแดงก็ควายป่าแต่เด็กๆบอกว่าตัวสีดำไม่แน่อาจจะเป็นมหิงสาก็เป็นได้ ไม่ต้องห่วงนะข้าจะจัดการมันเองเด็กๆบ้านเราจะต้องไม่มีใครเป็นอะไรไปอีก ข้าฝากด้วยนะแซวา พ่อเฒ่าเลาะแจว่า ไม่ต้องห่วงพ่อเฒ่าข้าจะไปเตรียมของแล้วจะออกตามมันทันทีข้าฝากพ่อเฒ่าดูแลทางนี้ด้วยนะ เธอรีบกลับมาเตรียมอาวุธห่อข้าวและเสบียงเท่าที่มีแล้วก็ออกแกะรอยทันทีรอยเท้าของมันพาย่ำลงทางด่านเก่าที่รกเรื้อก่อนที่จะเลาะลงริมห้วยแล้วนอนอยู่ตรงนั้นมันทิ้งรอยไว้มันยังคงใหม่อยู่เธอเดินตามมันไปอย่างระวังจนกระทั่งตกบ่ายระยะทางระหว่างเธอกับมันรู้สึกจะใกล้เข้าไปทุกทีเมื่อเจอเข้ากับมูลของมันเพราะมูลนี่เองทำให้เธอรู้ได้ว่าสิ่งที่กำลังตามอยู่นี่มันคือมหิงสาไม่ใช่ควายป่าหรือวัวแดงอย่างที่คาดการไว้พรานสาวคาดว่ามันกับเธอตอนนี้น่าจะอยู่ห่างกันไปราวครึ่งกิโลเมตรมันบ่ายหน้าไปทางทิศตะวันตกยิ่งตกบ่ายใกล้เย็นเข้าไปเพียงใดภูมิประเทศก็ยิ่งเปลี่ยนไปจนเธอเองก็ชักจะงงๆว่าตอนนี้อยู่ในจุดใดยิ่งใกล้เย็นรอยเท้าของมันก็ยิ่งสดใหม่ดูเหมือนว่ามันเริ่มจะปลุกปั่นพรานสาวมากขึ้นโดยการย่ำวนไปเวียนมา แสงแดดที่แผ่จ้าในเวลากลางวัน กลายเป็นสีส้มอบอุ่น ใกล้จะลับเหลี่ยมเขา เธอคงต้องหาที่พักแล้ว จะนอนพื้นแล้วก่อกองไฟก็คงจะพอได้ ต้นไม้ใหญ่มีรากลอยขึ้นมาเป็นซอกให้ใช้เป็นที่กำบังได้ พรานสาวแซวาหาเก็บกิ่งไม้ที่ร่วงหล่นลงพื้น มีทั้งกิ่งเล็กและใหญ่ที่ร่วงหล่นอยู่บริเวณที่เธอจะพักไปไม่ไกล เพียงไม่นานกลิ่นควันไฟก็ลอยคลุ้ง ก่อนที่จะค่อยๆจางหายไป เมื่อเปลวไฟลุกติด ลามเลียไปยังกิ่งไม้แห้งอย่างรวดเร็ว เธอจัดการธุระส่วนตัวแล้วก็ทำเขตอาคม ก่อนที่จะล้วงเอาข้าวออกมากิน โดยที่ไม่ลืมไหว้และแบ่งปันอาหารให้เจ้าที่ เมื่อแสงสุดท้ายลับไป อากาศเริ่มเย็นสบายที่มาพร้อมกับความมืด จนมองไปได้ไกลไม่เกินเขตรัศมีของกองไฟ เสียงแมลงป่าขับกล่อม และเสียงร้องของตุ๊กแกป่าที่ดังมาเป็นระยะระยะ พรานสาวฉายไฟสาดส่องดูอีกครั้งว่าโพรงนอนของเธอนั้น ตอนนี้ได้มีตัวอะไรมารุกล้ำหรือยัง จึงดูด้วยตาแล้วว่าไม่เห็น แต่เพื่อความไม่ประมาท ปูนขาวถุงเล็กๆ ที่ต้องมีติดตัวทุกครั้งเวลาเดินเข้าป่า เพราะหากต้องนอนกับพื้น ต้องใช้มันโรยตรงบริเวณที่จะนอน อย่างน้อยก็กันงูและแมลงมีพิษได้ ขณะที่นอนฟังเสียงป่าไพรอยู่นั้น เธอก็พลอยหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อน จนเวลาไม่รู้ผ่านไปนานเท่าใด เธอก็ต้องตกใจตื่น เมื่อมีเสียงหัวเราะของชายชราที่แหบต่ำแต่แฝงไปด้วยอำนาจ ไป จงกลับไปเสียเถิด ข้าไม่อยากจะทำอะไรเจ้า เพราะเจ้าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นั่นใคร เสียงใครน่ะ เธอยังคงร้องถามออกไป แต่ไม่มีเสียงใดตอบมา เธอลุกขึ้นไปเติมเชื้อไฟ ก่อนที่จะนั่งฟังสับสำเนียงไพรที่มันยังคงเงียบ เมื่อไม่เห็นว่ามีสิ่งใดเข้ามาอีกแล้ว มันจึงเริ่มขยับปีกร้องเพลงต่อ พรานสาวกลับเข้าไปนอนต่อ จนใกล้รุ่งสาง เสียงไก่ป่าเริ่มขันเจื้อยแจ้ว พรานสาวจึงคว้าเบ็ดกับข้าวเหนียวที่เหลือเพียงน้อยนิด เดินไปยังลำธาร วางเบ็ดแค่รอบเดียว ก็ได้ปลาพวงตัวใหญ่ๆมาถึง2ตัว เธอจึงกลับมาย่างไฟ แล้วหลามข้าวในกระบอกไม้ไผ่ถึง2กระบอก คนดอยส่วนมากจะกินและห่อข้าวเหนียว มันสะดวกและไม่เสียง่าย ข้าวปลาสุกแล้วก็ไม่ลืมไหว้เจ้าที่ แล้วค่อยๆกิน เพราะจะเร่งรีบในการกินปลาชนิดนี้ไม่ได้ มันมีก้างแทรกอยู่ในเนื้อเหมือนปลาตะเพียน เวลากินต้องใช้ความระวังอย่างมาก เมื่อจัดการกับมื้อเช้าแล้ว พรานสาวกะเหรี่ยงจึงออกเดินทางต่อ เธอพอจะรู้จักนิสัยของสัตว์ป่าอยู่บ้าง อย่างเช่น ควายป่ามันมักจะเดินทางด่าน ถ้ารอตามมันแบบนี้ เสียเปรียบมันแน่ นอกเสียจากว่าจะเดินเลี่ยงไปดักหน้ามันข้างหน้า แต่ก็สุ่มเสี่ยงเหลือเกิน ถ้ามันเปลี่ยนเส้นทางก็มีโอกาสมากที่จะไม่เจอมัน แซวาคิดถึงคำพูดของชายชราเมื่อคืนนี้ บอกให้เธอกลับไป เธอไม่เกี่ยว มันจะเป็นไปได้ไหมว่า เป็นเสียงท่านเจ้าป่า หรือไม่ ถ้ามันเป็นเจ้าควายป่าตัวนั้นขึ้นมาจริงๆ นั่นก็เท่ากับว่ามันมีความแค้นกับพัตตีพ่อของเด็กอย่างนั้นหรือ ตามมันไปเท่าไหร่ก็ไม่ทัน พอหยุดมันก็หยุด พอออกเดินมันก็เดินต่อ รู้สึกว่ามันชักจะไม่ธรรมดาเสียแล้ว แต่แล้วรอยมันก็หายไปเสียดื้อๆ เธอจึงนั่งพักที่ใต้ต้นประดู่ใหญ่ แต่เธอก็รับรู้ถึงความไม่ปกติของป่า คิดว่ามันคงจะเงียบ เพราะเกรงตะบะเจ้าควายป่าผี แต่แล้วกลิ่นที่คุ้นเคยมันก็ลอยเข้าจมูก แซวาสอดสายสายตาไปรอบๆ พร้อมกับยกปืนขึ้นมา แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็ดังขึ้น เมื่อเจ้าป่ากับควายป่าใหญ่ปะทะกันส่งเสียงดังสถานไพรเธอรีบย่องไปยังต้นเสียงนั้น เพียงไม่นานก็ได้เห็นภูเขาลูกย่อมๆสีดำกำลังต่อสู้กับเจ้าป่าตัวใหญ่ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด นับเป็นการต่อสู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจไม่น้อย ตั้งแต่เธอเกิดมาก็เพิ่งจะมีบุญตาได้เห็น แต่แล้วดูเหมือนเจ้าเสือใหญ่จะพลาด เมื่อมันกระโจนตัวขึ้น หมายจะงับเข้าที่คอของมหิงสายักษ์ มันจึงเสยเข้ารับ เสียงร้องโฮกดังขึ้นด้วยความเจ็บปวด เสือใหญ่ยังคงร้องต่อไป ทางที่เสียบติดอยู่ที่เขาของมัน ก่อนที่เจ้ามหิงสา มันจะสลัดกระเด็นไปหลายวา แล้วเยืองย่างเข้าไปหาอย่างใจเย็น แซวายกพานท้ายปืนขึ้นประทับกับซอกไหล่ แล้วเล็งไปที่หัวใหญ่โตของมัน แล้วกระดิกนิ้วที่อยู่ในโก่งไกล แทนที่เสียงกึกก้องกับปนาดจะดังขึ้น มันกลับได้ยินแค่เสียงแฉะๆของการสับนก แต่มันกลับขัดลำกล้องขึ้นมา อย่างไม่น่าจะเกิด มหิงสาใหญ่ เพียงแค่หันมามองเธอเท่านั้น มันกลับไปสนใจเสือใหญ่ ที่นอนจมกองเลือดหายใจพงาบพงาบอยู่ เท้ากีบอันมหึมา ยกขึ้นแล้วกระทืบลงไปไม่ยั้ง จนร่างของเจ้าเสือที่นอนอยู่นั้นแหลกเหลว ราวกับถูกบดด้วยเครื่องบดสับ เมื่อจัดการกับเสือใหญ่แล้ว มันจึงหันมาสนใจกับเหยื่อรายใหม่ ที่ตอนนี้จ้องหน้ามันเขม็ง แต่มันกลับค่อยๆถอยออกไปอย่างช้าๆ แซวาพยายามจะไม่เคลื่อนไหวเร็ว เพื่อไม่ให้ดึงดูดความสนใจมัน แต่ไม่ทันที่เธอจะได้ทำอะไร เสียงปืนสองนัดดังขึ้นพร้อมๆกัน มันกระทบเข้ากับมหิงสาที่ยืนจดๆจ้องๆเธอ แต่ไม่ทันที่เธอจะคิดอ่านประการใด เสียงเจ้าซอซุยก็ดังขึ้น แซวา วิ่งเร็ว เพียงเท่านั้น เธอก็วิ่งกระโจนไปยังต้นไม้ที่อยู่ทางด้านหลัง ส่วนอาจารย์กับเจ้าซอสุยนั้น ก็ได้วิ่งไปยังต้นไม้ที่ใกล้ที่สุด ผู้เขาลูกย่อมย่อมวิ่งผ่านหน้าเธอไป ตรงเข้าหาคนทั้งสอง พลันทั้งคู่ลุงหลานก็ลั่นไกลอีก แต่คราวนี้มันทำเอาคนทั้งคู่ใจหายวาบ เมื่อปืนสับไม่แตก ทั้งที่เมื่อกี้นี้ยังยิงได้อยู่ แต่แล้วสิ่งที่ทำให้พรานอาจารย์สวยยิ่งตกใจขึ้นไปอีก เมื่อมันมายืนหัวเราะ เป็นน้ำเสียงของชายชรา แล้วประกาศกล้าวเสียงดังฟังชัด กูจะขอเตือนพวกมึงเป็นครั้งสุดท้าย อย่าให้กูเจอพวกมึงอีก ไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็ อย่าหาว่ากูไม่เตือน เมื่อสิ้นเสียง มันก็เดินหายเข้าไปยังไพรพฤกษ์เมื่อมันไปจนลับตาแล้ว ทั้งสามรีบปีนลงจากต้นไม้ ซอซุยรีบเข้ามาหาพรานสาว เอ็งเป็นยังไงบ้าง แซวา เจ็บตรงไหนบ้างไหม ข้าไม่เป็นไร ว่าแต่เอ็งกับอาจารย์มาได้ไงวะ ข้าต้องถามเอ็งมากกว่านะ ว่ามันเรื่องอะไรกัน เอ็งถึงมาย่องตามควายป่ามาคนเดียวแบบนี้ ก็มันไปกระทืบเด็กที่หมู่บ้านข้า ข้าก็เลยอาสาตามรอยมันมานี่แหละ แซวาตอบก่อนที่จะถามกลับ แล้วอาจารย์กับซอซุยล่ะ มาได้ยังไง ก็ข้ากับซอซุย จะไปชวนเอ็งไปนั่งห้างนะสิ แต่เมื่อไปถึงก่อนทางจะเข้าหมู่บ้าน ก็เจอเข้ากับรอยของมัน และรอยเท้าของคนที่ตาม ใจก็นึกสงสัยว่ามันจะเป็นรอยเท้าเอง เพราะมันเล็กๆ น่าจะเป็นรอยเท้าผู้หญิง แล้วละแวกนี้ก็ไม่มีผู้หญิงที่ไหน จะบ้าเกินเองอีกแล้ว อ้าวกำลังจะดีแท้ๆเลย ข้าเจอกับมันจังๆก็วันนี้แหละ เมื่อคืนมันก็เตือนข้าแล้วครั้งหนึ่งว่า เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับข้า ให้กลับไปเสีย ข้าว่ามหิงสาตัวนี้ มันคงไม่ใช่มหิงสาธรรมดา และยังมีความแค้นกับพ่อของเด็กที่ถูกเหยียบตายนั่นด้วย จากที่เอ็งเล่ามา มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ว่าแต่เราจะเอายังไงกันต่อไปดี อาจารย์สวยเอ่ยถามความคิดเห็นของเธอ จะมีความแค้นอะไรกัน นั่นมันอีกเรื่องหนึ่ง แต่คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่จะต้องไม่ตายอีก แต่ว่าอาถรรพ์และอาคมในกายมันค่อนข้างจะแรง เราจะทำยังไงดีล่ะ อาจารย์ ซอซุยว่า เมื่อเราใช้คาถากับมันไม่ได้ เราก็ต้องใช้ของต่ำสิวะ ของต่ำหมายความว่ายังไง อาจารย์ ก็ต้องเอากระสุนลอดวางขาสัก3 รอบ แล้วก็ยิงมัน ดูซิว่ามันจะยิงออกไหม ถ้าเอ็งมีประจำเดือนด้วยนะ รับรองได้ผล 100% แต่ว่าข้าไม่มีนะสิอาจารย์ แต่ก็เอาเถอะ วิธีนั้นข้าจะลองหลังจากที่ลองมาทุกวิธีแล้ว แต่ตอนนี้วิธีอื่นๆเรายังไม่ได้ลอง ที่ยิงไม่ออกก็แค่กระสุนปืนธรรมดา เรารีบไปกันเถอะ ทั้งสามตัดสินใจตามรอยเจ้ากระทิงผีนั้นไป แต่ดูๆแล้วก็น่าตกใจ เมื่อมันทำท่าจะกลับทางเดิม เพียงแต่หลีกเลี่ยงจากเส้นทางเก่าแค่เพียงสองเส้นเท่านั้น ทำไมมันมาทางนี้ล่ะอาจารย์ หรือว่ามันจะเข้าหมู่บ้านเองอีก ซอสุยว่า คงไม่หรอก เดี๋ยวมันอาจจะแยกซ้ายแยกขวาก็ได้ เราลองตามมันดูก่อน ว่าแล้วทั้งสามก็ออกเดินตามมันไป แต่ยังไงก็ตามไม่ทัน เพราะดูจากมูลของมันที่ถ่ายไว้ ตะวันใกล้จะลาลับลงไปอีกวันหนึ่ง ทำให้ทั้งสามต้องหาที่พักกันก่อน แต่ก็ไม่ได้ผูกห่าง ทั้งหมดยังคงนอนที่พื้น แต่ครั้งนี้อุ่นใจกว่าหน่อย ที่นอนด้วยกันทั้งสามคน ฟืนถูกหามากองไว้กองใหญ่ กองไฟถูกก่อขึ้นก่อนที่ทุกคนจะกินข้าวกินปลา แล้วก็หลับนอนตามปกติ โดยที่ฟังเสียงสัญญาณภัยไปด้วย การพักด้วยกันสามคน แต่ละคนก็มีวิชาที่มักจะนอนไวตื่นไวเป็นปกติ ยิ่งระดับอาจารย์สวยแล้วไม่ต้องพูดถึง คืนนี้เขตอาคมเป็นของพรานสวย เมื่อทั้งหมดพักผ่อน ท่ามกลางเสียงป่าที่ยังไม่ได้มีอะไรผิดปกติ จวบจนกระทั่งเวลาที่ดึกสงัด ทั้งสามก็ต้องตกใจตื่น เมื่อได้ยินเสียงร้องของเจ้าควายป่าตัวนั้น เสียงมันร้องราวกับว่าเจ็บปวดทุกระทม เสียงดังแว่วมา คล้ายๆกับเสียงคนร้องโหยหวน ประสานกับเสียงควาย เสียงมันดังสถานพงไพร จับทิศทางไม่ได้ บางครั้งก็ฟังราวกับว่า เสียงมันสะท้อนมาในอาการสะกดป่าให้เงียบงันลง เมื่อฟังให้ดี กลับมีเสียงร้องไห้ของผู้หญิงแฝงมาด้วย เสียงนั้นยังคงดังไกลออกไป แต่ยังคงมีเสียงแว่วดังมาตามลม ด้วยความที่มีวิญญาณแค้นสิงสู่ และกระทิงเป็นกระทิงอาคม ทำให้มันสามารถเดินทางไปไหนได้ไว ราวกับล่องหนหายตัว อาจารย์ ข้าว่ามันไปทางหมู่บ้านของเรานะ ถ้าไปยังหมู่บ้านของเรา มันก็ใช้เวลาไปไม่น้อย อย่างน้อยก็เป็นคืน ซอสุยว่า มันก็ถูกของเองนะ ถ้ามันเป็นกระทิงธรรมดาน่ะ แต่ตัวนี้มันไม่ใช่ ถ้าเราตามมันไปตอนนี้ ก็ไม่ทันเหมือนกันนั่นแหละนา เองอย่าคิดมาก เรื่องบางเรื่อง เราก็ต้องปล่อยไปตามวิถีของมัน อาจารย์หมายความว่ายังไง ก็เองไม่ได้ยินหรือว่ามันบอกเองว่ายังไง เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเอง เองอย่ามายุ่งไม่ใช่เหรอ ข้าว่ามันต้องเป็นความแค้นระหว่างพ่อแม่ของเด็กกับกระทิงนั่นก็ได้นะ ลีกายอกับจายแลเป็นคนธรรมดา ปืนก็ยังใช้ปืนคาบศิลา จะหันกล้าอะไรไปต่อกรอนกับกระทิงผีสิงนั่น เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเข้าหมู่บ้านก็จะรู้เองว่าอะไรเป็นอะไร อาจารย์พรานโชเปอร์ว่า ที่หมู่บ้านหลังจากที่ฝังร่างน้อยแล้ว ถึงแม้ว่านางระกากับจื่อเลาะจะอยู่ในความเศร้าสร้อย แต่ทุกคนก็อยู่ในความกลัว อันเป็นธรรมชาติของชาวเขาทุกเผ่าอยู่แล้ว ทุกคนจึงเข้านอนกันแต่หัวค่ำจนกระทั่งเวลาดึกสงัด เสียงกู่ร้องของกระทิงก็ดังขึ้น เสียงมันโหยหวน ประสานกับเสียงร่ำร้องรำพันของผู้หญิง ถึงการพลัดพรากอันแสนจะเจ็บปวด จากนั้นมันก็ได้ย่างใกล้เข้ามาในหมู่บ้าน ทุกคนที่ได้ยิน ต่างก็กอดลูกกอดหลานไว้แนบอก เพราะกลัวว่าจะส่งเสียงดัง จนเป็นที่น่าสนใจของกระทิงใหญ่ ผ้าห่มคลุมกายถูกดึงขึ้นมาจนถึงศีรษะ เสียงหมาเห่าหอนยังโหยหวน ตั้งแต่เริ่มต้นจากท้ายบ้าน เสียงย่ำเท้าของสัตว์ขนาดใหญ่ ค่อยๆเยื้องย่างเข้ามา อย่างไม่รีบร้อน เมื่อมาถึงในหมู่บ้าน เสียงนั้นก็ชัดขึ้น เสียงมันน่ากลัวเย็นยะเยือกไปถึงขั้วหัวใจ แล้วเสียงนั้นก็มาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของจายแลกับลีกายอ ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงได้จองล้างจองผลาญครอบครัวของเขา จนบัดนี้มันได้เข้ามายืนร้องเรียก อยู่ตรงหัวนอนกระท่อมของสองผัวเมียที่นอนอยู่ แล้วก็หัวเราะออกมาเป็นภาษามนุษย์อย่างน่ากลัว ลุกขึ้นมาสิวะ ลุกขึ้นมา ทำไมเจ้าถึงพูดได้ เจ้ากระทิงใหญ่ ไอ้ชั่ว ไอ้เพื่อนทรยศ ไอ้สารเลว ที่ข้าต้องมาสิงสู่กระทิง ก็เพราะความเลวระยำของมึงไงล่ะ กูคือตองเยกับละกายังไงล่ะ ไอ้เพื่อนชั่ว ทีนี้มึงจะจำได้หรือยัง ตองเย หมายความว่า ใช่ ไอ้เพื่อนสารเลว มึงฆ่าลูกฆ่าเมียกู ยังไม่พอ ยังขโมยทรัพย์สมบัติของกูมา ทีนี้มึงจำได้หรือยัง กูไม่ได้ฆ่า และกูก็ไม่ได้ขโมย ไอ้สารเลว มึงยังปากแข็งอีกหรือ กูกลับมา กูเจอมึงกำลังลื้อค้นสมบัติ มึงก็ฆ่ากูอีก วิญญาณของกูแค้น จึงลอยล่องไปหาร่างใหม่ จนมาเจอกระทิงใหญ่ นี่แหละ กูถึงได้สิงสู่ อาศัยร่างของมันเพื่อตามมาจัดการมึง ลูกมึงก็ตายแล้ว ต่อไปนี้ก็เป็นทีมึงกับเมียมึงละ ละกา เข้าไปจัดการมันเลย จัดการนางเมียมัน เหลือมันไว้ให้ข้า ได้สิ ตองเย เสียงหัวเราะของระกาที่กักเก็บความแค้นมายาวนาน และด้วยความแค้นทำให้วิญญาณของมันเป็นวิญญาณอาฆาต มันมีความร้ายอย่างเหลือประมาณ ร่างนั้นเป็นปีศาจตัวดำทะมึนสูงใหญ่ ดวงตาสีแดงเหมือนกับถ่านไฟที่ลุกโชน มันพุ่งวาบเข้าไปสิงร่างของลีกายอ มันคว้าเอามีดซุยที่วางไว้ข้างที่นอนขึ้นมา พร้อมกับแทงเข้าไปที่ท้องของตัวเอง ซึ่งนั่นก็คือร่างของลีกายอที่ถูกวิญญาณร้ายสิง แทงตัวเองไปด้วย หัวเราะไปด้วย บัดนี้ร่างของเมียมันเลอะไปด้วยเลือด เมื่อแทงตัวเองจนร่างพรุนไปทั้งตัวแล้ว มันก็เชือดคอตัวเองจนเลือดพุ่งทะลัก หลอดลมขาด หัวห้อยร่องแร่งลงไปด้านข้าง จายแลมันอยากจะวิ่งเข้าไปห้าม แต่ที่ทำได้ตอนนี้ก็แค่เบิกตามอง น้ำตาไหลพราก กล่นด่าได้ แต่ไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนกายได้ วิญญาณของระกาออกจากร่างของลีกายอ ร่างนั้นก็ล้มฟุบลง เลือดไหลนองพื้น จายแลกรีดร้องร่ำไห้ แต่เสียงของอีกฝ่ายกลับหัวเราะด้วยความสาสมใจ ก่อนที่มันจะใช้หัวอันใหญ่โต พุ่งชนจนบ้านพังลงมา ระกาพุ่งวาบเข้าสิงร่างของตองเยต่อ แล้วก็กระโจนลงจากเรือน จัดการมันเลย ตองเย จัดการมัน ว่าแล้วมันที่อยู่ในร่างจายแลก็กระโจนเข้าหาตองเย มันจึงใช้เขารับขวิดเสยเข้าไปอย่างแรก จนเขาแทงทะลุหัวใจ ก่อนที่จะสะบัดร่างนั้นออก วิ่งเข้าไปเหยียบกระทืบซ้ำอย่างโกรธแค้น จนร่างนั้นแหลกเหลวละเอียด ก่อนที่เสียงกูร้องอย่างโหยหวนของทั้งสอง จะออกจากหมู่บ้านไป จวบจนกระทั่งรุ่งสาง แซวาตื่นขึ้นมาตั้งแต่ไก่ขัน เธอลุกขึ้นเติมเชื้อไฟเข้าไป ก่อนที่จะแบกปืนหันหลังหายลับไป เมื่อซอซุยเห็นว่าแซวาออกไปด้านนอก เขาจึงคว้าปืนแล้วก็วิ่งตามไป แซวาจะไปไหน ข้าจะไปทำธุระส่วนตัว แล้วเองจะตามข้ามาทำไม ข้าขอโทษ ข้าคิดว่าเองจะไปไหนซะอีก ข้าจะไปหายิงไก่ป่าด้วย ถ้าอย่างนั้นเองมาก็ดีแล้ว ไปหายิงไก่ป่าตรงโน้นไป ที่มันร้องน่ะ ข้าจะไปทำธุระส่วนตัว ไม่ต้องตามข้ามาล่ะ ว่าแล้ว ต่างคนก็ต่างแยกกันตรงนั้น อาจารย์พรานโชเปอร์ก็ตื่นขึ้นมา เขาได้ยินทั้งสองคุยกันอยู่ เห็นทีว่าหลานชายของตัวเองจะตกหลุมรักศิษย์ของตัวเองแน่แล้ว ผู้เฒ่าเองก็ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่า จึงเอาหม้อสนามออกมาทั้งสองใบ ซึ่งเป็นของเขาและของซอซุย จัดการตั้งหม้อหุงข้าว ไม่นาน เสียงปืนก็ดังขึ้นสองนัดติดกัน แบบนี้มันน่าจะไม่ใช่ไก่ป่า แซวาเองก็ตกใจเหมือนกัน เธอบอกให้ซอซุยไปยิงไก่ป่า แต่ยิงไก่ป่ามันน่าจะนัดเดียว หรือว่าซอซุยไปเจอเข้ากับกระทิงผีนั่น คิดได้ดังนั้นแล้ว เธอวิ่งตามไป แล้วก็เป็นดังที่คิด ร่างดำทะมึนสูงใหญ่ แต่มันก็ไม่ขยับเขยื้อน ซอซุยค่อยๆถอยออกมา ขณะที่เขายังคงวาดปากกระบอกปืนไปหามันอยู่ เขาไม่ยิงซ้ำออกไป ก็เพราะว่าประจักษ์แก่สายตาแล้วว่า กระสุนของเขาไม่สามารถที่จะทำให้มันเกิดบาดแผลได้ ขณะที่แซวานั้นก็เหนี่ยวไกลออกไป แต่ก็ไม่สามารถที่จะส่งกระสุนออกจากปากกระบอกปืนได้ และเสียงที่คุ้นหูของเธอก็ดังขึ้น เจ้าพรานสาว ข้าบอกแล้วว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับเจ้า ที่ข้ามาหาเจ้าวันนี้ ก็เพื่อจะคืนเจ้ากระทิงนี้ แล้วปล่อยมันเข้าป่าไป ข้าเพียงใช้ร่างของมัน เพื่อไปแก้แค้นเท่านั้น ตอนนี้ข้าแก้แค้นสำเร็จแล้ว ข้าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ร่างของเจ้ากระทิงนี่อีก ที่ผ่านมามันถูกข้าควบคุม มันไม่ได้มีความผิดอะไรเลย ข้าขอให้เจ้าอย่าได้ทำร้ายมัน เจ้าจะรับปากข้าได้ไหม ข้ารับปากว่าข้าจะไม่ทำอะไรเจ้ากระทิงนั่น แต่ที่ท่านบอกว่าท่านไปแก้แค้นเรียบร้อยแล้ว หมายความว่ายังไง นั่นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของข้ากับไอ้เพื่อนทรยศ ซึ่งวันนี้มันก็ได้รับผลกรรมแล้ว ความแค้นของข้าก็ได้หมดลง ทีนี้ข้ากับเมียก็จะไปตามแรงบุญแรงกรรมของพวกข้า พ่อแม่ของเด็กเป็นศัตรูกับท่านมาก่อนอย่างนั้นหรือ ใช่ ถูกต้องแล้ว มันเป็นทั้งเพื่อนและศัตรู แต่เวลานี้มันทั้งคู่ก็ตายไปแล้ว ข้าขอฝากกระทิงนี้ด้วย ข้าไปละ ว่าแล้วก็มีร่างสลัวผัวเมียลอยขึ้นมาจากร่างของกระทิง แล้วก็เลือนหายไปในที่สุด ส่วนเจ้ากระทิงนั้นก็หันหลังเดินเข้าป่าอย่างไม่สนใจมนุษย์ทั้งสอง หมายความว่าเกิดการสูญเสียที่หมู่บ้านแล้วล่ะ พวกนั้นคงจะรู้แล้วเหมือนกัน ว่าสาเหตุการตายของครอบครัวนั้นคืออะไร ข้าว่าเดี๋ยวหลังจากกินข้าวกันแล้ว เรารีบกลับกันเถอะ หมดกัน ไก่ป่าข้า เออ ไม่เป็นไรหรอก เนื้อเค็มของข้าก็ยังมีอยู่ และอีกอย่างหนึ่ง น้ำพริกของข้าก็ยังมี เก็บผักกูดผักน้ำแถวนี้ กินให้มันอิ่มๆไปก็พอ แล้วทั้งสองก็กลับมาหาอาจารย์ และได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้อาจารย์พรานโชเปอร์ฟัง หลังจากนั้นทั้งสามก็ได้ออกเดินทางออกจากป่า แซวากลับเข้ามาสู่หมู่บ้าน ส่วนซอซุยกับอาจารย์ ก็ขอแยกตัวกลับไปยังหมู่บ้านของตนเอง และเรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ